หน่วยย่อยที่ สองจุดสาม ผลกระทบจากการสื่อสารที่ผิดพลาด การสื่อสารเป็นเรื่องที่สำคัญ หากการสื่อสารดีและมีคุณภาพ ก็จะมีประโยชน์มากมาย เช่น หากทำการค้าจะทำให้การเจรจาประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย หรือหากแม้ว่าการสื่อสารในสถานที่ทำงานมีประสิทธิภาพ ก็จะทำให้การทำงานสำเร็จลุล่วงลงได้ ตรงกันข้าม เมื่อมีปัญหาการสื่อสาร แม้จะพูดกันเพียงแค่สองคน แต่เมื่อสื่อสารกันคนละเรื่อง ก็ย่อมเข้าใจไม่ตรงกัน การสื่อสารเลยเกิดความผิดพลาด บางครั้งอาจจะรุนแรงจนกลายเป็นต้นเหตุของการทะเลาะวิวาท ปัญหาของการสื่อสารมีทั้งหมด เจ็ด ประการด้วยกัน หนึ่ง มีการเปลี่ยนแปลงในความหมายของคำ เช่นการใช้สัญลักษณ์ต่างๆ ซึ่งอาจแปลได้หลากหลายความหมาย จึงเป็นไปได้ที่แต่ละคนจะตีความหมายผิด ไม่ตรงตามที่ผู้สื่อต้องการ หรือแม้ว่าการพูดไม่เคลียร์ ก็จะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงความหมายของคำ เช่น บุคลากรที่จำเป็น สมมุติ ซี อี โอ ท่านหนึ่งประกาศก่อนลดขนาดองค์กรว่า เขาจะเก็บคนที่เป็นบุคลากรที่จำเป็นไว้ ทำให้พนักงานไม่ทราบสถานะของตน เกิดความสับสนในบางครั้ง แสดงความรู้สึกไม่พอใจ และพฤติกรรมต่างๆ เพราะน้อยคนที่จะยอมรับข้อความที่ว่าตนนั้นเป็นบุคลากรที่ไม่จำเป็น ดังนั้นการสื่อสารที่ดีต้องลดการใช้คำย่อ สารที่ใช้สื่อต้องชัดเจน อย่าทำให้ผู้รับสารต้องคิดต่อยอด และแปลความหมายที่ผิดไปจากสิ่งที่ผู้ส่งสารต้องการสื่อ สอง การกรองข้อมูลเชิงลบ คือการกรองหรือเปลี่ยนแปลงข้อมูล เพราะกลัวว่าเมื่อสื่อสารตามข้อเท็จจริงแล้ว จะเกิดความไม่พอใจ เช่น ผู้บริหารระดับสูงเคยลงโทษพนักงาน เมื่ออธิบายถึงรายได้ที่ลดลง การกรองข้อมูลด้านลบก็มักจะเกิดขึ้น ดังนั้นการสื่อสารตามข้อเท็จจริงจะดีที่สุด สาม การขาดความน่าเชื่อถือ ถ้าผู้ส่งสารมีความน่าเชื่อถือ ข้อความที่ชัดเจนจะผ่านไปยังผู้รับสารปลายทาง ในทางตรงกันข้าม ถ้าผู้ส่งสารไม่มีความน่าเชื่อถือ ข้อความก็จะถูกละเลย หรือข้อมูลในการสื่อสารไม่มีความหมาย คุณค่าของสารก็ต่ำลงได้ ดังนั้นผู้ส่งสารต้องสร้างความน่าเชื่อถือ พูดในสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริงอย่างถูกต้อง สี่ การให้ข้อมูลที่ไม่เป็นความจริง ทำให้สารที่ส่งไปยังผู้รับไม่ถูกต้อง ทั้งๆที่เป็นเรื่องเดียวกัน เช่น บริษัทแห่งหนึ่งโปรโมทเกี่ยวกับคุณภาพของผลิตภัณฑ์ แต่ในความเป็นจริง บริษัทได้บอกให้พนักงานลดคุณภาพการผลิต เพื่อลดค่าใช้จ่าย ดังนั้นการสื่อสารจึงต้องตรงกับสิ่งที่ได้กระทำจริง ห้า ใช้กรอบอ้างอิงหรือภูมิหลังที่แตกต่างกัน คนรับรู้คำพูดและความคิดต่างกัน ขึ้นอยู่กับกรอบอ้างอิงของแต่ละคน หมายถึงมุมมองของแต่ละคน พื้นฐานความรู้ ลักษณะนิสัย ทัศนคติเกิดขึ้นจากประสบการณ์ในอดีตที่แตกต่างกัน ดังนั้นการใช้กรอบอ้างอิงต้องมีแหล่งที่มาชัดเจน เนื้อหาเป็นไปในทิศทางเดียวกัน หก การตัดสินคุณค่าของข้อมูล คือการใช้อคติตัดสินข้อมูลก่อนที่จะได้รับรู้ข้อเท็จจริงทั้งหมด หรือความหมายของสารที่คนสื่อสารต้องการให้เข้าใจความหมายอย่างที่ตั้งใจ เช่น คนเราจะรับรู้ในสิ่งที่ต้องการได้ยินเท่านั้น ส่วนที่ไม่อยากได้ยิน ก็มักจะละเลยและไม่อยากรับฟัง ดังนั้นการเป็นผู้ฟังที่ดีต้องรับฟังข้อมูลข้อเท็จจริงอย่างละเอียดถี่ถ้วน ก่อนที่จะตัดสินคุณค่าของข่าวสาร เจ็ด การรับรู้ข้อมูลมากเกินไป เมื่อผู้รับสารรับข้อมูลมากเกินไป ทำให้ไม่สามารถตอบสนองกับข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ผู้รับสารเกิดความเครียด ไม่สามารถจดจำข้อมูลได้ทั้งหมด และอาจละเลยข้อมูลที่สำคัญ ดังนั้นการสื่อสารควรมีเนื้อหาเหมาะสมกับความสามารถของผู้รับสารที่จะรับได้ด้วยนะคะ